สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง นะ เล่าเรื่องเรื่องเด่นทันเหตุการณ์ครับ วันนี้นะ ทางช่องก็นำเสนอเรื่องของ การ เคลื่อนที่นะของพายุที่จะมีผลกระทบต่อประเทศไทย นะ ในช่วงนี้ครับ ในช่วงนี้ก็จะมีพายุหนึ่งลูกครับ ตอนนี้ ที่ผ่านฟิลิปปินส์มาแล้วนะครับ อยู่ในทะเลจีนใต้นะตอนนี้ก็ เป็นพายุที่ยกระดับขึ้นเป็นพายุ ครับ จาก depression เป็นพายุโซนร้อนนะครับ โซนร้อน ก็จะมี กำลังแรงขึ้นนะครับ พายุนี้ก็จะ ผ่านประเทศเวียดนามนะครับ ประเทศเวียดนาม นะครับที่ดานังครับเวียดนามนะครับดานังครับ นะจะเข้าสู่ในช่วงวันพุธช่วงเย็นๆนะครับ วันนี้ นะครับ จะเข้าสู่นะดานังนะครับที่เวียดนาม ก็จะส่งผลให้เกิดฝนตกหนักครับฝนตกหนัก นะครับ ทั้งเวียดนามแล้วก็ ลาวครับก็จะผ่านที่เวียงจันทร์นะครับ เวียงจันทร์ ประเทศลาวนะครับ ส่วนไทยเราผลกระทบก็คือจะ รับมากก็คือทางภาคอีสานทางตอนเหนือเช่น นะ เลยนะครับจังหวัดเลย อุดรนะหนองคายนะครับ นะก็รับผลกระทบนะครับประเทศไทย นะดังนั้นก็ ให้ ประชาชนนะครับทุกท่านได้เฝ้าติดตามนะครับ กระทบของการเคลื่อนที่ของพายุลูกนี้นะครับอย่างใกล้ชิดนะครับ ซึ่งเริ่มมีผลต่อประเทศไทยเราแล้วนะครับในวันนี้แล้วก็จะมีไปอีก 2-3 วันนะครับ นะไม่เฉพาะภาคอีสานตอนบนนะครับภาคอีสานนะเกือบทั้งภาคนะครับก็จะมีฝนมากขึ้นนะครับ นะรวมทั้งภาค ตะวันออกนะครับภาคเหนือนะครับภาคเหนือ ที่น้ำท่วมอยู่แล้วครับน้ำขังอยู่แล้วนะครับเช่นเชียงรายเชียงใหม่ นะครับก็ให้ระมัดระวังนะครับปริมาณน้ำฝนที่เพิ่มมากขึ้นในช่วงนี้นะครับช่วงนี้งั้นก็ เรียนแจ้งนะครับประชาชนนะครับที่ นะครับอยู่ในเขต การเคลื่อนที่ของพายุนะครับลูกนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับฝนตกหนักนะครับแล้วเกิดน้ำท่วมฉับพลันเกิด โคลนดินโคลนนะครับตามที่สูงภูเขาครับให้ระวังครับระวังนะครับให้เตรียมตัวนะครับ เตรียมความพร้อมรับมือผลกระทบนะครับความพร้อม ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับอาหารนะครับ หรือเครื่องใช้ต่างๆที่จำเป็นนะครับแล้วก็ให้ เก็บให้เรียบร้อยครับนะเตรียมพร้อม นะถ้าเกิดเหตุนะครับช่วงนี้ นะมันก็ฝากติดตามช่องด้วยกันครับนะ ช่อง นะ เล่าเรื่องเรื่องเด่นทันเหตุการณ์ครับมีเหตุการณ์ใหม่ๆ เหตุการณ์ล่าสุดนะครับเราก็จะนำมานำเสนอให้ท่านได้รับชมนะครับ นะเป็น เร่งด่วนนะครับ เป็นเรื่องด่วนเลยนะครับนะในช่วงนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของพายุนะครับ เรื่องของฝนฟ้าคะนองนะครับ เรื่องของน้ำท่วมและของภัยพิบัตินะครับ ตรงนี้ก็ให้เฝ้าระวังนะครับ เนื่องจากประเทศไทยจะเข้าสู่แล้วก็ปรากฏการณ์นะครับ ลานีญานะครับฝนจะตกหนักนะฝนจะตกมากนะครับในช่วงนี้นะก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ได้ติดตามข่าวสารนะครับเหตุการณ์นะครับ แล้วก็ เก็บ นะครับ อุปกรณ์ของที่จะ เกิดน้ำท่วมนะครับเสียหายได้นะครับ พยายามเก็บให้ดีครับ ก็วันนี้ก็คงจะ มาประชาสัมพันธ์นะครับ แจ้งเรื่องเล่าเรื่องเด่นทันเหตุการณ์ตอนนี้ครับพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ